แต่ ยังไม่มีคนเข้ามา
มาจ้า มาจ้า
มาแล้วมาแล้วจ้าสวัสดีค่ะนุ่มแม่บ้านพี่ตะกะแตนนะคะมาแล้วนะคะวันนี้จะยำ สับปะรด
ยำผลไม้ไร้
ยำผลไม้ลายสับปะรดนี่
ยำผลไม้ไร้เอ้ยยำผลไม้หลายตา
เออยำผลไม้หลายตา ยำกับน้ำปลาร้าบองแตนขวดละเก้าสิบเก้าบาท ใครสนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะเพราะว่าเราแบบปักหมุดไว้แล้วข้างล่างนะคะสนใจก็สั่งมาได้เลยขวดละเก้าสิบเก้าบาทเองนะคะตอนนี้ แม่บ้านเริ่มจะยำแล้วนะคะ
จะเริ่มยำ
จะเริ่มยำแล้วนะคะ
<laughs>
ไม่รู้พูดกลับทางนี่โคตรถนัดเลย
อืม แซวแซว
โน่นถนัดมากเลยนะพูดกลับทางเนี่ย
อ่า เริ่มต้นใส่ใส่น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้าแล้วค่ะ
สูตรไหนคะเนี่ยขอดูหน่อย
สุด ยำค่ะเนี่ยยำ
อืมสูตรยำนะคะโอเค
หอมมากแบบโอ้โห
ขวดละเท่าไหร่คะนุ่น
คนละเก้าสิบเก้าบาทเองนะคะใคร
ตอน
ถ้าใครถ้าแบบนี้
ถ้าเรา ตอนนี้มีโปรอะไรเอ่ยสองอันนี้
สองอันนี้ กดเท่าไหร่นะ
คนละเก้าสิบเก้าซื้อสองขวดส่ง
เก้าสิบเก้าส่ง
ขวดละเก้าสิบเก้าบาทถ้าซื้อสองขวดส่งฟรีเลยใจดีใช่ไหมคะ
ฟรี
แม่ค้าใจดีเนี่ย บองเต้นบองอะไรนะนี่
พริกป่น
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 เจ๊แตน
ขวดละเก้าสิบเก้าบาท
ระวังฝน ระวังแสบตานะลมมา
ของเจ๊เตนนะคะ
ลมมา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้ดูสีนะคะเดี๋ยวเราเปิดอื้อหื
นี่นี่นี่
อื
ไม่
อ
ม
ที่ต้องลบมันไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าแดด
ดูสีนะ
แดดก็ร้อนนิดนึงแล้วก็กลัวลมมันพัดใส่คนที่พูดเมื่อวานก่อนก็กินแล้วก็เด็นใส่ตา
โอ้โหเผ็ดเผ็ดไปเลย
คือพริกเราพริกเราแสบมากเผ็ดเผ็ดแสบร้อนอะนะคะถ้าเข้าตานี่ก็รู้เรื่องนะคะ
อือหือ
อือหือ
อืมไป ต่อ
ขายหน้านู่นเด้นู่นนายนู่นสวยนู่นอยากให้ขายหน้านู่น
เออ เออถ่ายอยากให้ถ่ายหน้าสวยค่ะคนสวย
เออ
ไม่ก็อยากรู้ว่าคุณนุ่นใส่อะไรลงไปบ้างอะค่ะ
ใส่แค่ผงชูรส
เออ
<laughs> ผงถ้าเราชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสไปนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใส่ปลาร้าบองแตน
นางเอกของเราขวดนี้เลย
แล้วก็ใส่น้ำพริก เจ๊เตนใช่ไหมคะ
พริกป่น
พริกป่นเจ๊แตน
เอ้ยแม่ค้ารับมาเลยแม่ค้าพริกป่นเจ๊เตนแล้วก็น้ำปลาร้าแบบ
นะคะ
แบบยำขวดละเก้าสิบเก้าบาทแบบ ตามก็เก้าสิบเก้าบาทถ้าซื้อสองขวดก็ส่งฟรีเลย เนี่ย รู้สึกว่ามันก็แบบต้องเติมอีก
นี่นะคะ
อืม
นิดนิดนึงนะคะ
เติมแล้วนะคะ
โอ้โห
โอ้โ
อุ้ย
นัวมากๆนัวม
ห
ดูสีดูสี
ากๆสีนี่ไม่ต้องพูดเลยสีนี่ไม่ต้องพูดเลยหอมมาก
ขวดยำฝาดำ ขวดยำฝาดำ
สีสวยมาก
วันนี้ที่เราใช้นะคะเป็นสูตรยำนะคะฝาสีดำนะคะเป็นสูตรยำฝาสีดำนะ
เดี๋ยวช่วยมันเยอะๆคน เอฟซี
นี่
เยอะ เอฟ ซี เขาเยอะ
เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี พี่ตั๊กแตนค่ะช่วยกดอุดหนุนเลยค่ะช่วยคนละสองขวดนะคะส่งฟรีนะคะใจดีนะคะ
อืม
ถ้าใครสนใจสั่งมาได้เลยนะคะเน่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 
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ใส่เลยนะคะ จิ้มหอมหอม
อื
หอมปลาร้ามากเลยนะคะโอ้โหแบบ
ม
นัวนัวนัว
อื้อหือ
เข้มข้นเนี่ย ตายแล้วสีสวยงามกลิ่นหอมมากเลยนะคะ
กลิ่น กลิ่นดีมากกลิ่นดีมาก
ขวดละเก้าสิบเก้าบาทเองนะคะถ้าใครสนใจก็สั่งได้เลยนะคะแอดมินตอบตลอดเวลานะคะ ตื่นมากันคืนเวลาไหนก็สั่งมาได้เลย ชิมดู
อะไรนะชิมดู
ชิมดูดู
ชิม
เออ
เอ อ
ป๊าดคนดูพี่นุ่น
อือหือ
เป็นไง
อร่อยมาก
ไปพี่กุ๊กไก่จัดเลยเดี๋ยววันนี้พี่กุ๊กไก่จะร่วมนั่งกินด้วยนะคะนี่
ไหนดูสิ
พูดปลาร้าหอมมาก
ให้ดู อุ้ยพูดที่
เป็นด้วยเหรอ มันไม่ธรรมดาได้นี่ ดูไม่โดนเนาะ
เอาแล้วนะคะพี่นุ่นเป็นไง
อุ้ยเข้มข้นอร่อยมาก ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะเพราะว่า
อืม
ผลไม้มันแบบอมเปรี้ยว
น้ำมันโอเคแล้วนะคะ
อมเปรี้ยวน้ำก็โอเคแล้วไม่ต้องเลย
นัว
อือหือ
คือปกติยำเขาจะแล้วแต่บางคนไม่ชอบจะไม่ใส่ปลาร้าใช่ป่ะแต่ลองใส่ดู
เดี๋ยวแบ่งให้พี่แตนจานหนึ่งค่ะ
คือมันจะมี
ได้เลยยำสับปะรด
มันจะมี มันจะมีความกลมกล่อม
<laughs> นี่พี่แตนบอกว่าน้ำ
อร่อยอร่อยพูดไม่ทันเลย
อืมพอพอปลาร้ามันนัวปลาร้ามันอร่อยอ่ะมันจะเพิ่มความกลมกล่อมให้ ให้ยำเราได้อีกเยอะเลย
พี่นุ่นทำท่าอูหูหน่อยอู้
โอ้โห
โอ้ ย <laughs> ป๊าดสวดๆให้จักบาทนะจ้านี่
คนละเก้าสิบเก้าบาทเองไม่แพงนะคะ
อืม
พี่ไก่ชิมหน่อยพี่อำนาจบอก
น้ำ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 หน่อยน้ำน้ำหน่อย
มันเข้มข้นมากเลย
<laughs> เอาน้ำน้ำไปหน่อยพี่นุ่น
น้ำน้ำหน่อยสิ อืม
นี่นะคะเราจะเทน้ำแบ่งนะคะ
เห็นไหมคะน้ำแบบไม่แบบ
ข้นๆเลยนะ
ข้นมากเลยอือหืออะไรมันจะแซ่บ กลิ่นก็หอมหอม
ป๊าดคนดูโอ้โห
ถ้าใครสนใจนะสั่งมาได้เลยสองคนฟรีเลย ของแม่ค้าใจดีนะ
นี่นะคะ เมื่อกี้ที่นุ่นบอกนะคืออันนี้ สองขวดนะคะส่งฟรีนะคะ
มาใหม่
และนี้อย่าลืมผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะ พริกป่นเจ๊แตนนะคะเผ็ดแสบสถานสวงนะคะ ต้องลองค่ะเอามาทำยำทำอะไรอร่อยมากเลยนะคะ
พริกป่นเจ๊แตน
พริกป่นเจ๊แตนถ้าใครสนใจสั่งมาได้เลยนะคะแอดมินตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
เออ
ถ้าใครสอบสอบถามอะไรรายละเอียดก็ถามมาได้เลยนะคะเรายินดีต้อนรับนะคะ
ภาคอีสาน
ภาคอีสานพริกป่น
พริกป่น <laughs> ไป
ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่เจ๊แตนเนี่ยนะคะพริกป่นพริกผงเจ๊แตนนะคะแสบเผ็ดแสบสถานช่วงมีติดบ้านติดเมืองไว้เฮ็ดอีหยังกับแสบใส่หยังกับเผ็ดเผ็ดอีหลี
อื้อหือ
หอมคักลองค่ะลอง
นี่
นี่ เขียนให้ดู
ใช่ไหมเหรอแม่
โอ้โหพี่นุ่นสุดๆเลยอะคือแบบเสียงแจ๋วมากคุณไม่บอก
แล้วไม่อร่อยไม่เก่งนะคะต้องอร่อย
คุณแม่บ้านทำอะไรก็อร่อยหมดเลย
คุณภาพต้องดี
อร่อย ของก็
อร่อยเพราะอะไรเพราะนางเของเรา
อืมขวดละเท่าไหร่นะ
เรามีนางเอกนี่ไม่ต้องห่วงคนละเก้าสิบเก้าบาท
ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว
ปักมาไว้เรียบร้อยแล้วสองขวดฟรีเลยเชิญเอาไปเลยนะคะ
<laughs>
เรายินดีนะคะยินดีต้อนรับลูกค้านะคะอุ้ยแซ่บเด้อขัดปากไม่ได้
แซ่บหลาย แซ่บหลายน้องนุ่นวะสัน
แซ่บหลายแซ่บแซ่บ
อื
เสื้อเสื้อแล้ว
อ ปาดอะไรไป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 เอ้ยไปอ่าพี่นุ่น
หมดละ ฝากด้วยนะสองขวดฟรีนะคะสองขวดฟรี
คำสุดท้าย <laughs>
แล้วก็ปลาร้า
พริกป่นพริกป่น
อะไรนะน้ำพริกพริกป่นแก้ไตนะคะขวดละเก้าสิบเก้าบาทเองนะคะ
นี่ค่ะ
อ้าวคำสุดท้ายแล้ว
อือหือ
อร่อย
นี่นะคะสั่งมาได้เลย
แซ่บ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 
สั่งมาได้เลยนะคะ